สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน วันนี้พอดีสั่งต้นไม้มาค่ะ ก็เลยมาแกะต้นไม้ดูกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวป้อมจะเปิดกล่องให้ดูว่ามีต้นไม้อะไรเข้าบ้านบ้างวันนี้ อ๋อ กล่องหนึ่งเขาใส่ได้หกต้นนะคะ กล่องหนึ่งใส่ได้หกต้น ลองดูชุบ อ่า มาดูกัน นี่นะคะ เยอะเลย อ่า บางอันก็คล้ายๆอันที่มีอยู่ โอเค อ่า มาดูต้นแรกกันก่อนเลยนะคะ นี่เขาห่อเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ค่อนข้างดินค่อนข้างหนักนะเนี่ย นี่ห่อเป็นแบบนี้นะคะ คือล็อกต้น ล็อกต้นเนี่ยแบบเนี้ยค่ะ ใช้เชือกใช้กล่อง แล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ มาแกะไปพร้อมๆกันนะคะ สายรักต้นไม้อย่างเรานะคะ ร่วมพูดคุยกันได้ เพราะห่อดีมากเลย ห่อดีจัง ราคาไม่แพงด้วยอ่ะ โอ้โห น่ารัก จริงๆดินเขาเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย คือใส่ดินแบบไซส์กระถางแบบค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ หลังจากที่เรารับพัสดุที่เป็นต้นไม้จากเอ่อไปรษณีย์เนาะในการเดินทางต้นไม้เนี่ยผ่านการเดินทางมาก็จะต้องพักฟื้นนิดนึงอ๋อเอ่อคนห่อว่ายากแล้วคนแกะก็ยากด้วยนะคะ เพราะว่าเขาห่อมาดี เนี่ยลองแบบทดลอง ทดลองสั่งดูว่าที่เขาจะห่อมาแบบไหนยังไงนะคะ อ่ามาดูไปพร้อมๆกัน ตัวนี้นะคะเราเรียกว่าต้นแววมยุรานะคะคล้าแววมยุรานั่นเอง เราใช้วิธีโดยการแบบห่อถุงแบบนี้นะคะ แกะให้ดูว่าตัวด้านในเป็นวัสดุปลูกอะไร แต่ส่วนมากไม้ที่เอ่อภูเรือนะคะ ไม้ที่เมืองเลยส่วนมากก็จะใช้เป็นแกลบ เป็นแกลบผสมดิน น่าจะใช่นะคะ อันนี้ห่อ ห่อกระดาษด้วย ห่อถุงด้วย ห่อดีห่อเลิศมากเลย น่าจะได้ใช้บริการอีกค่ะร้านนี้ งานดีงานดี ก็แกะถุงอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวไปดูวัสดุปลูกด้านในกันนะคะ ชื่ออ้อแกลบจริงๆด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าไม้เมืองเลยส่วนมากนะคะ ที่ป้อมเห็นเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นแกลบแบบนี้นะคะ ดินด้านในยังชุ่มน้ำอยู่เลย เป็นที่มาของ เอ่อความไม่ไม่เฉาของต้นไม้นะคะ น้องเดินทางมาสองวันนะคะ สภาพใบยังโอเคดีอยู่เลยนะคะ นี่ตัวดินก็ร่วนซุยดีมากๆเลยค่ะ ดีมากๆเลย ใช้แกลบในการที่จะปลูกดูแลนะคะ ตอนแรก ต้นแรกก็คือแววมยุรา ป้อมสั่งไปสองต้นนะคะ สั่งไปสองต้น แววมยุราสองต้น อ่า อันนี้ แล้วก็ อันนี้พี่เขาบอกว่าเสน่ห์นางพิมพ์ นะคะ เดี๋ยวนางพิมพ์กับขุนแผนเดี๋ยวเรามา ดูกันอีกทีนึงว่ามันต่างอะไรยังไงนะคะ ต้นไม้ค่อนข้างแข็งแรงโอเคค่ะเพื่อนๆ ก็เลย ตอนแรกแม่ก็บอกอยู่ว่า เออเขาส่งมาตั้งสองวันจะเฉาไหมล่ะลูกอะไรเงี้ย คือถ้าต้นขั้วต้นทางเขาดูแลต้นไม้มาดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่ต้อง อะไรมาก ก็ต้นไม้ก็ไม่ได้เฉาเลย อีกอย่างคือเรา เราสั่งเป็นแบบตระกูลคล้า ด้วยอะค่ะ แล้วใบเขาก็ไม่ได้แบบบางนะ ใบก็ค่อนข้างหนาอยู่ ใบยังสดชื่นอยู่เลยค่ะ ดูนะคะ ใบยังสดชื่นดีอยู่เลย ไม่เหี่ยวไม่เฉาเลยนะคะ ตัวนี้ก็ พี่เขาบอกเสน่ห์นางพิมพ์แหละ แต่เดี๋ยวป้อมดูอีกทีหนึ่งว่าใช่หรือเปล่า ก็อันนี้น่าจะซ้ำกับ เห็นไหม <laughs> อ๋อ นี่มันคล้าแตงโม โอเค อันนี้มันคล้าแตงโมค่ะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ตอนแรกคิด คิดว่า เอ๊ะ คล้ายกับ นกยูงที่เรามีหรือเปล่า แต่มันคนละแบบกัน หน้าลายมันคนละแบบกันค่ะ ที่เขาบอกว่าชื่อคล้า คล้าแตงโมนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะคล้ายๆลายแตงโม แต่ก็มีความคล้ายคลึงกันกับ นกยูงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองเลี้ยงดูก่อนว่ายังไง เพราะว่าถ้าชื่อ เอ่อ ถ้าชื่ออย่างเป็นทางการ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าเป็นแบบชื่อตามสวนตั้งมา มันก็คงจะอีกอย่างกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปเทียบกับที่สวนว่ามันเหมือนกันไหม เวลาฟอร์มโต โตไปแล้วเขาจะเหมือนกันหรือเปล่า นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งก็เป็น คล้าแววมายุราเหมือนกันนะคะ ต้นนี้มันจะเป็นแบบใบบางๆนะคะ อันนี้อ่ะเดี๋ยวดูในกล้องนะคะ เนี่ย พอเวลาเราเอามือเข้าไปนะคะ ทุกคนปึ๊บ มันก็จะมองเห็นมือเราด้านหลัง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ใบเขาจะบางมากนะคะ ชื่อคล้าแววมายุรา นี่ค่ะ ผมเคยไปเห็นเป็นดงเลยที่สวนเพื่อนนะคะ ก็ สวนรุ่นพี่ของเพื่อนอีกทีนึงนะคะ เขาปลูกไว้เป็นแบบกอใหญ่ๆ เป็นดงๆเลยมันสวยมากเลย ก็ถือโอกาสซื้อมา ปลูกด้วยนะคะคล้าแววมายุรา อีกสองต้นก็จะเป็น นี่นะคะ บอนสี อันนี้สองสองต้นนี้เป็นบอนสีมาดูกันค่ะ สองต้นนี้คือจะซื้อ เอาไว้เพิ่มซื้อเรื่อยๆอ่ะซื้อเรื่อยๆเพราะว่าชอบโดยส่วนตัวแล้วชอบ ชอบต้นนี้มากนะคะก็คือ เป็นบอนสีจิ๋วมาดูกันนะคะว่าคือต้นอะไร อ่ามาดูกันนะ มาดูกันเลย แล้วจะบอกว่าราคาถูกมาก ตอนนี้ราคาถูกแล้วเราต้องซื้อนะคะตอนแพงๆอย่าซื้อ <laughs> ตอนตอนราคาถูกซื้อมาเยอะๆนี่น้องน้องจิ๋วของเรานะคะ บอนสีจิ๋วนะบอนสีพญาเศวตนะคะ อันเนี้ยลองสั่งพี่เขาครั้งแรกเดี๋ยวจะซื้อมาเยอะๆเลยทีนี้รู้แล้วว่าพี่เขาแบบห่อต้นไม้โอเคร้านนี้โอเคแล้วราคาย่อมเยาด้วย นะคะ นี่บอนสีพญาเศวตนะคะเดี๋ยวป้อมจะเอามาใส่กระถางสีขาวๆน่ารักน่ารักนะคะเอาไว้หลายๆกระถางเลยเพราะโดยส่วนตัวชอบชอบบอนสีพญาเศวตมากค่ะฉะนั้นช่วงนี้ก่อนจะเข้าหน้าฝนนะคะนี่เอฟไม้กันเลยนะคะ บอนสีพญาเศวตนะคะอ่าวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะมาแกะต้นไม้ให้ดูแล้วก็หลังจากที่เรารับต้นไม้จากออนไลน์แกะเอาไว้แล้วก็ อ่าดูค่ะว่าเขาเฉาไหมอะไรไหมก็บำรุงดูแลในเรื่องของน้ำที่ต้องลดเขาดูแลเขาช่วงแรกๆนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกระทงกระถางกันก็ค่อยดูกันอีกทีค่ะตอนแรกก็พักฟื้นไว้ก่อนสักสองวันสามวันค่อยเปลี่ยนกระถางก็ได้นะคะ